สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเราอ่ะสำหรับในงวดของวันศุกร์นะครับในสรุปนี่เข้าแค่เด่นสี่นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็เสียดายไม่ได้จับไปให้ สี่ สี่นะครับก็มาดูในสูตรกันเนาะค่อยไปดูในชุดสรุปนะครับเนาะอ่ะก็ทั้งสามสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรสอง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็สูตรสอง สามนะครับเนาะอ่ะก็สูตร ก็เข้าเลขเด่นอยู่เนาะนะครับในที่ในสี่นะครับสี่นะหลักหน่วยนะครับมันชนกันเนาะมันชนกันแบบเนี้ยมันเลขเด่นมันมาบ่อยนะครับแต่เสียดายในตัวเจาะไม่มานะครับเนาะอ่ะโดยเฉพาะในสูตรนี้นะครับมาในสี่งวดติดๆแล้วนะครับอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนะครับทั้งสามสูตรนี้เลยแล้วกันนะฮะก็ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับอยากได้ในสูตรใหม่ไหมนะครับหรืออยากจะเอาในสูตรเดิมอยู่นะฮะสลับในสูตรสามตัวอ่ะยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับออกไปที่ในสอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้าเนาะอืมออกมาเลขเบิ้ลนะหวยไทยออกศูนย์ หกหวยลาวออกศูนย์ เก้าเนาะ <laughs> อ่ะนะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรสอง หนึ่งเป็นสอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะก็มาในเด่นสี่นะครับนี่แหละมันชนกันเนี่ยถ้ามันชนกันหลักหน่วยชนกันแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะมาเยอะนะครับเนาะอ่า ส่วนนะครับมาดูขั้นตอนนะฮะสูตรว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับในทั้งสองสูตรนี้นะครับสูตรสอง หนึ่งแล้วก็สอง สอง อ่ะโอเคนะฮะมาดูในสูตรสอง หนึ่งกันก่อนเลยนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะครับหาที่ในหลักสิบกันนะครับเนาะอ่ะหาในหลักสิบก็จะนำนะครับในที่หลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้า แล้วก็หลักสิบคูณสองนะฮะหลักหน่วยคูณสอง สามนะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับก็จับบวกกันนะฮะเจ็ดบวกกันกับแปดเป็นสิบห้า ก็จะเพิ่มแต้มนะฮะห้าเพิ่มไปก็จะเป็นหกนะครับในที่ในเด่นห้าเด่นหกในหลักสิบนะครับเราส่วนในที่หลักหน่วยแท้ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเก้า เนาะเก้า เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับก็จะนำแปดในตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า ลดแต้มมาเป็นเจ็ดแล้วก็หกนะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะฮะสูตรสอง หนึ่งนะครับในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในห้ากับหก หลักหน่วยนี่ก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะครับแต่ที่แน่นั่นแหละเน้นหก เจ็ด แปด เก้าแล้วกันก็ไปดูในอีกสูตรหนึ่งนะฮะว่ามันจะชนกันหรือเปล่าในสูตรสอง สองนะครับสูตรสอง สองนะฮะก็จะเหมือนกันนะฮะก็จะนำผลในงวดที่แล้วนะครับมาทั้งหกตัวเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในสอง สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะครับอืมหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์มานะครับ ขอกันได้แล้วกันนะสูตรใหม่สองตัวนะอยากได้ก็ ขอกันเข้ามานะครับหรือสูตรสามตัวสูตรใหม่ ส่วนหาในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนี่คูณด้วยนะครับแปดนะครับ หลักหมื่นคูณด้วยเก้าเนาะแล้วก็ หลักหน่วยนี่คูณด้วยสามนะครับแสนหมื่นแล้วก็หน่วยแปด เก้า สามนะแปด เก้า สามอ่าเหมือนกันนะครับแปด สองเป็นสิบหกนะครับ อ่าเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วก็เก้า เก้า เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับก็จับบวกกันหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกับเจ็ดเป็นศูนย์นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งนะฮะในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสน นะครับแล้วก็หลักพันแล้วก็หลักหน่วย สาม เจ็ด แปดนะแสนพันหน่วย สาม สองเป็นหกนะครับเจ็ด สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับ เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะจับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์นะครับก็จะเหลือหก ตรงหลักหน่วยตรงเนี้ยนะครับก็จะลดแต้มเนาะเป็นหก ห้า สี่ สาม อ่ะโอเคนะฮะสลับในสูตรสอง สองนะครับหลักสิบก็จะเป็นในที่ในศูนย์กับหนึ่ง นะครับหลักหน่วยเป็นหก ห้า สี่ สามนะอ่ะเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับซึ่งในสองสูตรเนี้ยนะครับมันก็ชนกันเลขเดียวนะครับก็คือหก เนี่ย ชนกันแบบนี้มันไม่ค่อยจะออกนะอืมหรือจะเอาเป็นหกหรือเป็นดับก็ได้นะครับเนาะส่วนมากนะครับส่วนมากอืมส่วนน้อยมันอาจจะมาออกหกก็ได้นะครับเนาะอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในทั้งสองสูตรนี้นะครับก็ถ้าจับสองตัวไม่เป็นเดี๋ยวผมมาจับให้แล้วกันนะในคลิปชุดสรุปนะครับเหมือนกับในทุกๆงวดเลยนะครับเดี๋ยวสรุปเดี๋ยวมาจับให้นะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรหกชุดนะฮะ สูตรหกชุดสูตรนี้นะครับก็ คือนี่นะฮะ ปกติมันจะมาเนาะแต่ในงวดที่แล้วนี่ไม่มานะครับในที่ในสอง สาม สี่นะครับอ่ะสี่มาอยู่เนาะเออนะมาอยู่นะฮะเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าก็ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยติดไว้นะครับมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ เป็นสูตรสอง สามเนาะอ่าสอง สามสูตรหกชุดนะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า เนาะอืมแต่มันก็มาออกข้างหน้าอยู่เนาะนะครับ สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า นะครับเนาะอาหารในที่ในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยห้ากับเจ็ดนะฮะหลักหมื่นคูณด้วยสาม กับห้านะครับหลักพันคูณด้วยเก้า หลักร้อยคูณด้วยเจ็ดนะฮะหลักสิบคูณด้วยห้านะคูณกันก็ให้ตรงหลักกันด้วยนะครับสอง ห้าเป็นสิบนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ สาม สามเป็นเก้านะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า สี่คูณเก้านะฮะสี่ เก้าก็จะได้ในที่ ในสามสิบหกนะครับ สี่ เก้าเป็นสามสิบหก สี่คูณเจ็ด สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปด ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์จะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์ เก้าบวกกันกับห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกับ แปดเป็นสิบสองนะฮะก็ศูนย์บอกลดแต้มนะครับสองก็จะเป็นหนึ่ง ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลัก สิบ คูณห้ากับเก้าหลักหน่วยคูณด้วยหกนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะ แล้วก็หก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ นะครับเก้า หกเป็นห้าสิบสี่ก็จะบวกกันเป็นสี่นะฮะ ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มนะเป็นสี่ ห้า หก อ่ะสูตรหกชุดนะฮะล่าสุดหลักสิบก็จะเป็นในที่ในหนึ่งกับสอง หลักหน่วยเป็นสี่ ห้า หกอืม นะครับก็มีชนกันอยู่นะครับเนาะ เนี่ยสาม สี่ในงวดที่แล้วนะแต่มันก็ไปออก เป็นหกตัวเนาะ สี่ สามมันออกมาสี่ สี่อ่ะก็ถือว่าใกล้เคียงนี่ครับในสูตรนี้ ในล่าสุดนี่เลยนะครับจับสองตัวก็จะเป็นที่ในหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับ อืมแต่ในงวดที่แล้วถ้าถ้าเพิ่มแต้มไปนี่ ก็มีโอกาสนะครับอันนี้เพิ่มแต้มถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มเป็นศูนย์ สาม อ่ะอันนี้สูตรนี้อ่ะลองลอง เพราะว่ามันมันมักจะมาแบบนี้นะมักเลขใกล้เคียงอ่ะตัวรองแล้วกันเป็นศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เพิ่มแต้มในตรงนี้สาม สี่ สาม ห้า สาม หกนะครับอืมชอบตัวเด่นหรือชอบตัวรองนะเพราะว่ามันมักจะเพิ่มแต้มเนาะตรงนี้นะครับในงวดที่แล้วเพิ่มไปเป็นสี่นะก็น่าจะมาสี่ สี่อ่ะลองดูนะครับชอบในชุดนี้หรือชอบชุดนี้หรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาชุดไหนนี่ก็รอสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ